ดีจ้าวันนี้จะพามาชมบริเวณ
อาจารย์จะมานะโยมนะบิ๊กโจ๊กมาแล้วอาจารย์โจ้มาแล้วนะโยมนะดังนั้นเนี่ยญาติโยมทำบุญอนุโมทนาบุญเจ้าหน้าที่วัดคอยดูหน่อยนะ
งานวัด แก้วเขตตลิ่งชัน
ไหนวันนี้ไม่เห็นทหารมาช่วยเลย
ช่วงเวลานี้ก็ผู้คนมากมายกำลัง
เอานะโยมนะงานบุญใหญ่กำไรชีวิตเหรียญวัดจุฬามณีเนี่ยอยากได้นะโยมนะ
มาทำบุญตรงที่ตรงนี้ก็คือผ้าป่าลอยฟ้า
มาเช่าด้านนี้ห้าร้อยบาทตรงนี้เพราะว่าท่านเจ้าวาดมอบหมายให้อาตมาเอามาจัดจำหน่ายเป็นเหรียญส่วนตัวท่าน
ค่ะ ผ้าป่าลอยฟ้าแล้วนี่ก็ ที่ ไหว้สักการะที่ไปข้างในนี่ก็ไปปิดทอง
เข้ากรอบแล้วส่วนเหรียญหลวงปู่ขำด้านหลังท้าวเวสสุวรรณโยมเดินตรงเข้าไปในโบสถ์ได้เลยนะโยมนะ
ไป เดินชมบริเวณงานกับเนียง
ด้านในโบสถ์ทำบุญพระประจำวันเกิดก็ได้นะโยมนะ
กันเลยจ้า
ทำบุญพระประจำวันเกิดก็ได้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนหรือใครไม่รู้จะทำบุญอะไรมาใส่บาตรตรงนี้โยมเดี๋ยวอาตมาจะรวบรวมรวบรวมเข้ากองบุญให้โยมไม่ต้องห่วงโยมทุกอย่างชัดเจนตัวเลขชัดเจนโยมสงสัยเมื่อวานที่ฉันมาทำบุญวัดแก้วได้เงินไปเท่าไหร่อ้าวประกาศอีกรอบนะโยมนะ
ตรงนี้ก็เสี่ยงโชค อันนี้เกาลัดที่ขายเกาลัดแต่ไม่ได้ไปใกล้ๆคนเยอะ
เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดบาทวันแรกนะโยมนะ
ตรงนี้อะไรนะ
ถ้าใครสาธุก็ขอให้รวยสุขภาพแข็งแรงสาธุสาธุสาธุนะโยมนะ
มีไฟด้วยตายแล้ว อันนี้ก็ ปลาหมึกย่าง
นี่แหละโยมทุกบาททุกสตางค์ของโยมชัดเจนมากแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ยกบอร์ดให้ผมผมก็เลยไม่รู้จะขึ้นยังไงนี่ทำบุญใส่ละ
อันนี้ก็ ของกิน อันนี้ก็คือยำ ไม้ละสิบบาทยำฟร
อนุโมทนาบุญกับโรงีทานโยมที่หนึ่งนะ
มีหลากหลายอย่างเลยอันนี้ก็ลูกชิ้น
เศรษฐีใจบุญจะมาช่วยวัดแก้วนะให้วัดได้เจริญรุ่งเรืองอนุโมทนาบุญ
ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นจ้า ตรงนี้ก็คือ ทางเข้ามา
และ
ไป
งานนี้จะเกิดขึ้นได้ต้องขอบคุณและกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดแก้วก็ดีเจ้าวาดวัดบัวผันก็ดีที่ประสานงานติดต่อให้งานวัดแก้วเกิดขึ้นท่านเป็นพระอายุน้อยกว่าอาตมาแต่วิทยาฐานะเก่งมาก
เดินไปชมของกินกันดีกว่าจ้า อันนี้ร้าน แมลงทอดคนเยอะนิดนึงคนรอคิวซื้อกันเนาะ
เป็นพระนักพัฒนาอาตมายกมือไหว้ถามว่า
เราก็อย่าไปนี่ อันนี้ก็
ถ้าจะมาช่วยวัดแก้วบ้างได้ไหมครับอาจารย์ท่านก็รับปากว่าได้
ไข่มุกบุฟเฟ่ อันนี้ก็คือ
เมื่อกี้โยมที่หนึ่งเดินมาบอกโยมทำบุญสร้างลิฟต์ขึ้นโบสถ์เจ็ดแสนบาท
หมุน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  อันนี้ก็คือร้านยำ
อาตมาอยากได้ยินโยมเดินมาตรงนี้บ้างเนาะทำบุญบูรณะวิหาร
เจ๊แต่ยำรสเด็ด
สักห้าแสนสักสองแสนนะโยมนะยินดีนะโยมนะวัดแก้วไม่ปฏิเสธออกใบอนุโมทนาบัตรให้อย่างชัดเจนนะโยมนะโยมอยากทำบุญฝากบอกต่อหน่อยนะโยมนะลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ขำเนาะขอบารมีหลวงพ่อสุโขทัยหลวงปู่ขำหาก
เลือกเอาจะเอาแบบไหนมีหลายอย่างให้ อันนี้ก็ ไปดูกันต่อเลยจ้า อันนี้ก็คือข้าวมัน
วิหารหลวงพ่อแก้วเสร็จสิ้นเมื่อไหร่จะทำพิธีฉลองวิหารแล้วก็จะ
ข้าวมันไก่ ข้าวหมูแด ง ตรงนี้ก็เตี๋ยวไก่ตุ๋น
เข้าที่ประชุมกันโดยการนำของท่านเจ้าวาดวัดแก้ว
จะมีบริเวณนั่ง
เปิดให้ญาติโยมได้ เข้าไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อแก้วชื่อก็บอกแล้วว่าหลวงพ่อแก้วแต่ญาติโยมไม่มีโอกาสได้เห็นเพราะอะไรโยม
นั่งให้ทานกัน นี่ก็คือ
ด้านในที่ประดิษฐานวิหาร
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
หลวงพ่อนะ อยู่ในวิหารที่ชำรุดทรุดโทรม ไม่ได้เปิดเลยหลังคาที่
บริเวณนั่ง อ่า
ผุพังไปหมด ไก่ที่เคยเต็มไปหมดก็ไปหมดแล้วหลายคนเคยบอกอาตมาว่าเนี่ย
อันนี้ก็คือร้านขนมจีน
พระรูปนี้นิสัยใจเอาไปไหนรู้ไหมโยมเขาบอกว่าอาตมาโยนให้เทศกินบ้าง เอาไปฆ่าบ้าง
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
โยมลองมองหน้าอาตมาอาตมาโคตรโหดขนาดนั้นนะสาธุนะโยมนะ
สวัสดีจ้า